วันนี้เราจะพาไป ดูร้านขายของเอเชียนะคะ ก็คือขายของไทยด้วยแหละมีของไทยด้วยเพื่ออะไร เพื่อ จะไปทำอาหารไทยนะคะ อยู่ที่เมือง Torremolinos นะคะ เดี๋ยวชื่อเมืองชื่ออะไรอีกรอบนะล่ะ
Torremolinos.
Torremolinos อ่ะโอเค ผิดตลอดชื่อเมืองเนี่ย <laughs> พูดจำไม่เคยได้ เรากำลังจะไปนะคะ เดี๋ยวไว้ให้ดูหน้าร้านว่าเป็นยังไงนะ ไป พาดูบรรยากาศคร่าวๆ ทางเดินไปนะคะ เราไปจอดตรงที่จอดรถก่อน จอดรถใต้ดินแล้วก็เดินมา เพราะว่าที่จอดรถในเมืองอย่างเงี้ยมันจะหายากมากเลยที่มันเป็นฟรี มันจะไม่ว่าง หรือถ้าแบบเสียตังค์ ก็มีนะ เราเมื่อกี้เราก็ไปจอดแบบเสียตังค์นะ อันนี้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ อพาร์ตเมนต์เยอะมาก เยอะมากๆ นี่อันนี้คือที่จอดฟรี แล้วก็จะจอด เส้นสีขาวฟรี เส้นสีเหลือง สีฟ้า เสียเงินนะคะจำไว้เลย เดี๋ยวจะโดนปรับนะคะ เดินไป นี่นะคะ เราถึงแล้ว ร้านนี้ เป็นร้านที่ขายของเอเชีย เดี๋ยวจะดูหน้าร้านเลยนะ ว่ามันมีธงประเทศอะไรบ้างนะ หนึ่งในนั้นมีธงประเทศไทยด้วยนะคะ เปลี่ยนไปค่ะ เราจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างว้าวมีหม้อหุงข้าวด้วย daddy โอ้ย ในที่สุด finally นี่หน้าร้านนะคะ หม้อหุงข้าวด้วย มี Hale's Blue Boy ด้วย ดูสิ ดูสิ Hale's Blue Boy มาจากเมืองไทย ซอสหอยนางรม นี่นะคะ ร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันมาจากเมืองไทย แล้วก็ซอสพริกศรีราชา พริกแกง พริกแกงแดง พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงกะหรี่ มัสมั่น น้ำปลา ตาปลาหมึก น้ำส้มสายชู ซอสหอยนางรม เส้นทั้งหลายเหล่ ที่เราไปช้อปปิ้งของไทยเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างอ่ะดูเลย เดินตามนี้เลยค่ะ ส่วนที่เหลือที่ยังขาดใช่ไหมคะ เราสั่งออนไลน์เอาค่ะ พริกป่นก็เอาเป็นพริกป่นเกาหลีมานะ ลองดูไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่านะ แล้วก็มาม่านี้แก้เผ็ด คิดถึงเมืองไทยก็กินเผ็ดๆนี่ก่อน นี่ซอสผัดไทยปลากระป๋อง เดี๋ยวเอามาผัด กะเพราปลากระป๋อง กะทิ เส้นผัดไทย ซีอิ๊วขาว ซอสพริกศรีราชา แล้วก็ หม้อหุงข้าวนะคะหม้อหุงข้าว ทั้งหมดนี้ 70 กว่ายูโรนะคะ เฉพาะหม้อหุงข้าวก็ 35 ยูโรแล้ว แล้วก็อันนี้รวมกัน ก็โอเค ถือว่าไม่แพงมาก พอได้นะ รอดตายจ้า